เอาละโอเคทีเนี้ยพี่สมเกียรตินะครับตีแล้วจุดพลุนางฟ้าท้อง ทำยังไงดี นะครับในความหมายก็คือพี่สมเกียรติจับไม้ และหันหน้าไปทางนี้ แล้วพี่ขึ้น backswing ขึ้นไปค้างไว้ครับ เอาละพอพี่สมเกียรติขึ้นไปถึงปุ๊บเนี่ย top swing เนี่ยนะครับพอ downswing เนี่ยพี่สมเกียรติมีการขว้างไม้ออกมาครับ นะครับมีการขว้างไม้ออกมาครับพอมีการขว้างไม้ออกมาเนี่ยนะครับจึงทำให้พี่สมเกียรติเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าการตอนนี้ขว้างไม้มาเนี่ยมันทำให้พี่สมเกียรติเนี่ยไม่คลายมือเลย พอไม่คลายมือเลยจะตีเข้ากระดองโอ้โหเฮ้ยแม่งอันเนี้ยแก้ยากชิบหายเลย ทีนี้ทำยังไงครับอ่ะมาดูครับพี่สมเกียรติตั้งลูกเลยฮะ ลูกไปไหนช่างมันนะครับ ลูกไปไหนช่างมันนะครับ จับไม้ครับ เวลาที่พี่สมเกียรติตีลงมานะครับดูให้ดีนะดูผมให้ดีนะครับพี่ดูผม ขึ้นไปขึ้นไปแล้ว downswing ลงมาดูนะครับให้พี่สไลด์สะโพกยาวไปให้พี่สไลด์สะโพกยาวไปอ่ะโอเค ถอยไปสวิงลงด้วย นะครับ อย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจเลยนะครับให้พี่ downswing ลงมาแล้วสไลด์สะโพกยาวไปโอเคนะครับ พี่สุวิทย์สวัสดีครับ โอเค มาสไลด์สะโพกยาวไปนะครับ มาอาการนี้เนี่ยแก้แบบชนิดว่า ยากมากนะครับ ถ้าไม่รู้เนี่ยโอ้โหแม่เอ้ย เห็นไหมถ้าไม่รู้เนี่ยอาการแก้แบบเนี้ยนะครับแม่งแก้กัน ผมว่าแก้กัน3 ปียังแก้ไม่ได้นะครับอ่ะต่อครับ สไลด์สะโพกต่อไปครับ มาแล้ว